วไปสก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 
โอ้เอาไอ้เคียนี่ออก
วันจินมันยืนลึกมากเลย
มามา
เราโดนบอม
เรียบร้อยกูว่าแล้ว
มามามา
มีบอมกาเอกาเอกาเซียสเลยนะ
ชีวิตได้เข้าอ่ะ
ห้าวิ
ห้าวิ
ตีมาน้อง
มาแล้วมาแล้ว
Let's go.
ทำสบายก่อนสบายก่อนสบายก่อน ทีดีบิวมันปะทีดีบิวโอ้เชียเลยแม่งไปดูแล้วคำซอคำซอ วันเอาไปวันเอาไป
เรื่องนะปิดเรื่องโอเค
ตายเยอะอยู่มันตายเยอะอยู่
เหี้ยเอ้ยแม่งไม่มีคนฮิวไอ้สั
ไอยูทูบใส่เวเลอร์ไอยูทูบใส่เวเลอร์
วันเอาดีวันเอาดีวันเอาดีมา
อีกนิดเดียวเพื่อนเรามาถึงแล้ว
กินก่อน กิน
เร็วเร็ว
อาหาร
เร็ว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 เข้ามาเร็วเร็วเข้ามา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 
กาเซียกำลังจะลงมาที่เรา
ทีดีบิวทีดีบิวทีดีบิว
กาเซียไหลลงที่เราแล้ว
ฉี่อยู่ข้างในขึ้นมาเลย
โอ้ยกาเซียว
แปดศูนย์ตาย
ตายลึกจัดไอ้เหี้ย
ตีบอมกงและผีอ่ะ
โอ้โหไว้โหไว้โหไว้เชฟฟูโดซีนะเชฟฟูโดซีนะ
เรียบร้อยละ
วออีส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 ไปไปนอนอีนะไปไปนอนอีนะไปนอนระวัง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 วอลเวสมาก่อนวอลเวสมาก่อนโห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 วออีสวออีสวออีสมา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 ปอบยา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 ลูกน็อตน็อตน็อตดิฟน็อตดิฟน็อตดิฟห้า
ตาย
สี่
เอ้า
สาม
ตัวอะไรวะ
หนึ่งน็อตดิฟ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 
ตายหมดโลซานเซิร์ฟแหลกตายหมดเซิร์ฟแหลก
เซิร์ฟแม่งโคตรกาก
ตายหมดตายหมด
จริงปะเนี่ย
จริงจริง